ครับตั้งแต่ เดือน
คุณศักดิ์ชัย
สิงหาคม
ติดต่อ
2567 เป็นต้นมานะครับ เดินเข้าโรงพยาบาล เหมือนว่าเล่นนะครับ ก็คงจะเป็นหลายๆสาเหตุนะครับ
คุณปองจันทร์ กิตติศักดิ์เข้าตรวจค่ะ
อันดับแรกก็คงเป็นเพราะสังขาร ต้องซ่อมบ่อยนะครับ ซ่อมแซม ครับ นี่แหละครับคนเรานะครับ ชีวิตก็เปรียบเหมือนเข็มนาฬิกา ที่คอยชี้ นะครับ แต่ข้างในของ นาฬิกานั้น <coughs> ประกอบไปด้วย <coughs> เครื่องจักรต่างๆ ก็เหมือนร่างกายคนเรานะครับ ที่เราแสดงออกต่างๆเปรียบเหมือนเข็มนาฬิกา
คุณวิรัตเพ็งตาติดต่อพบแพทย์
แต่ตอนนี้ เครื่องในเริ่มเสื่อมสภาพไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังโชคดีอยู่ที่ ช่างหรือแพทย์
คุณธีรวัฒน์มณีค่ะ
สามารถที่จะซ่อมแซ
เข้าตรวจเบอร์ 2ค่ะ
ม
คุณเสลิมอ้นพวงรักติดต่อเจ้าหน้าที่พบแพทย์ด่วนค่ะ
ให้ทุกเรา ใช้การ ไปได้ ตามอัตภาพของสังขาร ครับเพราะฉะนั้นทุกคนเกิดมา อย่าอยู่อย่างประมาทนะครับ ต้องคอยตรวจเช็ค เครื่องจักร หรืออวัยวะต่างๆของร่างกาย เพราะ ถ้า เกิดปัญหาอะไรต่างๆก็สามารถ ที่พอสามารถจะซ่อมแซมได้ เราก็รีบมาหาช่างคือแพทย์โรงพยาบาล ซ่อมให้นะครับ ซึ่งผมเพื่อนๆอาจจะเห็นว่า ไม่น่ามีโรคอะไร ร้องเพลงได้ทุกวัน นะครับ จิตใจอารมณ์ผ่องใส นะครับ
คุณศิวมัย
แต
เสาสิงห์
่
เข้าตรวจพบแพทย์ค่ะ
ก็ใช้มันมาปีนี้ ก็จะเริ่มเข้าสู่เลข 7แล้ว ครับเพราะฉะนั้นก็ คิดว่าใช้มานานพอสมควร แต่ใช้ได้อีกสัก 10-15 ปีจะถึงก็ ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็ จะ ดูแลมัน หรือว่าหมั่นมาตรวจเช็ค อยู่ตลอดเวลา จึงขอฝากเพื่อนทุกคนนะครับว่า ชีวิตเราอย่าอยู่อย่างประมาท จริงๆแล้ววัยเรานี้ชีวิตอาจจะไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ สำหรับตัวเอง แต่จะมีค่าสำหรับลูกหลาน ที่เรายังคอยเป็นร่มโพร่มไทรเขา
ขอเชิญบัตรเครดิตสีชมพูหมายเลข 331 ที่ห้องบัตรที่ซ่องบริการหมายเลข
นะ ให้ครอบครัว
3
นะครับ เพราะฉะนั้นจงทนุถนอม นะด้วยการ ทำให้จิตใจร่าเริงอยู่ตลอดเวลา และหมั่นตรวจเช็คสุขภาพ ไม่ทำร้ายร่างกายด้วยการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์
คุณอัคเดช เอมมงคลรัตน์เข้าเบอร์
นะครับ
5 ค่ะ
กินแต่ของที่มีประโยชน์ คำว่าประโยชน์ในที่นี้ไม่ใช่ ของที่ราคาแพงนะครับ ไม่ใช่กินอาหารเสริมโน่นอาหารเสริมนี่ที่แพงๆ แต่ขอให้กินอาหารแค่ครบ 5 หมู
คุณอัคเดช
่
เอมมงคลรัตน์เข้าเบอร์ 5ค่ะ
แต่ลดนะครับ อาหารประเภทหวานมันเค็ม นะทางที่ดีหลีกเลี่ยงได้ก็คงหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ ไม่ได้ก็กินน้อยๆนะครับ เน้นโปรตีนผักและผลไม้ให้มากๆ
คุณภาคีวิค่ะเข้าเบอร์ 5 ค่ะ
แล้วทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา ครับจึงขอฝากเพื่อนมาณที่นี้ด้วยครับ ด้วยความปรารถนาดี จากตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลลำพูนนี่เองนะครับ สวัสดีครับ